โปรในสัง
อ่าทีนี้เรามาดูท่อนโซโล่กลางกันนะครับ ใช้นิ้วนางสไลด์จากสายเพลงนี้อยู่ใน key B minor ครับ สไลด์จากสายสองนะ มาช่องที่เจ็ดก่อน พอถึงช่องเจ็ดแล้วดีดซ้ำหนึ่งครั้ง สิบ สิบสอง พอสไลด์มาก่อนแล้วก็ดีดดีดย้ำตามอีกหนึ่งครั้งนะ เจ็ด สิบ สิบสอง ดันสายสองช่องที่สิบสี่ ครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ถอยมาช่องที่สิบสอง ดีดซ้ำหนึ่งครั้งก็ครั้งที่สองก็ดัน ดีหนึ่งครั้งที่ดันอยู่ดีซ้ำหนึ่งครั้ง และคลายลงมา ดันหนึ่งครั้งคลายลงมาถอยลงมาช่องที่สิบเอ็ด ถอยมาช่องที่เจ็ด ดันสายสามช่องเก้า เจ็ด เก้า พุทออฟมาเจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า ซ้ำตัวเดิมอย่างเพิ่งคลายครับ คลายลงมา คลายดันคลายลงมาสิบเอ็ด เจ็ด ดันสายสามช่องที่เก้า คลายลงมาละ เจ็ด แล้วก็มาเก้าพุทออฟมาเจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า ถอยมาช่องที่เจ็ดสายสี่นะครับ เก้า ขึ้นมาใส่ห้าช่องที่เก้าสไลด์มาเจ็ด ห้าเจ็ดห้า ช่องที่สไลด์มาเนี่ยเจ็ด ช่องที่เก้ามาเจ็ดนะฮะใส่ห้า เจ็ด ดีซ้ำหนึ่งครั้ง แล้วต่อช่องที่ห้า จากนั้น นี้จะเป็น สายห้าช่องที่เจ็ด สายหกครับสายหก เจ็ด ห้า เจ็ดลงมาสายห้าช่องที่สี่ ห้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า พอมาช่องที่เจ็ด ลงสายห้า เก้าลงมาสายสี่ ช่องที่เจ็ด สายสี่ช่องที่เจ็ดนะครับมาเก้า ลงมาสายสามช่องที่หก เจ็ด หก ช่องที่เก้า ดัน มาดันสายสามช่องที่เก้านะแล้วก็ทาบสายหนึ่งที่สองช่องที่เจ็ด ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบ พุทออฟมาเจ็ด ดันสายสามช่องที่เก้า พาย มาพุทออฟมาเจ็ดขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า อ่าแล้วขึ้นมาสายห้าช่องที่เจ็ด อัพออฟมาเก้า ลงมาสายสี่ก็เจ็ดเก้า ลงมาสายสามช่องที่เจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า อ่าจากนั้นจะเป็นลูก pentatonic นะ put off มาก่อนเก้ามาเจ็ด สายสี่นะเก้ามาเจ็ด แต่ก็จะเป็นลูก pentatonic สายหนึ่งช่องที่เจ็ด สายสองช่องที่สิบ put off มาเจ็ดสายสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า แล้วก็ put off มาเจ็ด จะเป็นอย่างนี้ นะ ชุดนี้ครับ จะเป็นนะเจ็ด สายสองช่องที่สิบ put off มาเจ็ดขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า put off มาเจ็ด จากนั้นก็นิ้วก้อยก็มาสายสองช่องที่สิบ นะครับสายสอง put off มาเจ็ดเหมือนเดิม สิบเจ็ด ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า put off มาเจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า put off มาเจ็ด อ่าจากนั้นก็ลงไปสามช่องที่เก้า put off มาเจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้า put off มาเจ็ด ขึ้นมาสายห้าช่องที่เก้าเหมือนเดิม put off อ่าลงไป สายสี่ช่องที่เก้า pull off มาเจ็ด ขึ้นมาสายห้าช่องที่เก้า pull off มา แล้วสไลด์ถอยหลังมาช่องที่ห้า ตรงนี้ก็ มากดมาช่องที่เจ็ดมาห้าสายห้านะครับ pull off มาห้า ขึ้นมาสายหกช่องที่เจ็ด pull off มาห้า แล้วลงไปสายห้า ช่องที่เจ็ดอีกเหมือนเดิม pull off ตรงนี้จะเล่นสองชุด แล้วขึ้นมาสายหกช่องที่เจ็ด pull off มาห้า แล้วถึงมาลงสายสายห้าช่องที่เจ็ด ตรงตรงนี้ตรงนี้จะเล่นสองครั้ง มันจะมาพ่วงมาจากตรงนี้ มายากท่อนนี้ฮะลองฝึก ช้าๆดูมาก่อนนะ หนึ่งสองสามจะเป็นห้าเป็นโน้ตเนี่ย โอเคนะฮะลองฝึกดู